สวัสดีครับนี่คือการทดสอบนะครับ T-rex 250 นะครับ เป็นการ hovering
หางมันมีปัญหามันส่าย
ใน
เป็นปลาเลย
indoor หางมีปัญหาคือส่ายนะครับ ตอนนี้ ยังส่ายอยู่ไหมครับ
ไม่ส่ายแล้วครับนิ่งกิ๊บเลยครับ
หายแล้วนะครับ
ดีกว่าโรงงานเลยครับ
ครับ
คอเก่ามากเลยดีมันออกมาจากโรงงานเลย
ที่ส่ายเนื่องจากว่าน็อต ที่ยึด man plate ไว้
เอาลงไปดูไหมเอาลงไปดูไหม
man plate ไว้นะฮะ
เอาลงไปดูไหมแล้วถ่าย
คลายออกมาครับ ตอนนี้ใส่ Lock tie เรียบร้อยแล้ว โอ้นี่บินใกล้มากครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับ ครับ นี่บินโดยนักบินมืออาชีพนะครับขัดสมาธิสมาธิ โอ้โหใบ ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย โอเคครับ ตัวนี้นะครับ
จุดไหนครับ
นี่ฮะ เราจะสังเกตตัวนี้นะฮะ ตัวที่ยึดเนี่ยฮะเนี่ยฮะอาจจะไม่ชัดนิดนึง นะครับ
ให้ผมจับให้ไหม ไม่เป็นไร
โอเค
โอเค
นะครับ
บินต่อ
บินต่อครับบินต่อ
เอาหัวเข้ามาด้วยยุ่งเลยสิ
nose in ได้ไหมฮะ
ยุ่งเร็วอ่ะ
ลองดูครับ nose in ครับ
มันลื่นนิดนึงลื่นนิดนึง
โอเค nose in nose in โอ้โห nose in ครับ nose in ในบ้านเลยนะครับ ไม่ธรรมดาฮะ นี่ครับ
พอเล่นได้ครับเด็กๆครับ
นี่ พอเล่นได้ฮะแต่เด็กๆอย่าเล่นนะครับ อันตรายมากนะครับ
ผมว่าหน้าแหกมาแล้วครับ
ขอบคุณไพลอตมากนะครับ